สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาตามคำสัญญาทุกวันนะฮะก็พยายามทำทุกวัน <laughs> ให้เพื่อนมีเพลงไปเล่นหรือก็ถ้าสนใจกีตาร์ก็ไปเล่นได้นะฮะสั่งซื้อได้เราจัดส่งทันทีนะครับเป็นแบบ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับมีมัดจำแค่ห้าร้อยบาทนะครับก็รุ่นนี้ก็เปิดตัวไปราคาแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเองไม่แพงนะเป็นลายติ๊กเกอร์นะครับผมทำติ๊กเกอร์ลายขาวดำเราพ่นเลกเกอร์ครับอันนี้ก็เป็นสีออกขาวมุกนะครับนี่เป็นทรงเลสพอลนะครับผมแล้วก็แบรนด์ TEE เนาะ ทั้งลูกบิดดีทั้ง track ดีวงจรดีหมดฮะเสียงดีมากนะครับไงก็สนใจทักมาเราก็มีโปรโมชั่นแถมนะฮะก็มีกระเป๋าให้เนาะอย่างหนาแล้วก็มีสายแจ็คสายสะพายแล้วก็ชุดสายไฟหนึ่งชุดหกเส้นแล้วก็มี pick ที่เก็บ pick อันนี้เราแจกฟรีนะเสียงดีมากนะเนี่ยลองฟังดูนะเนี่ยเป็นเพลงบทเพลงใหม่ล่าสุดคือมาเล่นกีตาร์กันนะ <laughs> ทุกคนเล่นได้นะครับถ้าคนไม่เป็นก็เริ่มต้นจากนี่ที่ในเพลงเลยก็คือต้องตั้งสายก่อนนะฮะครับประมาณนี้ถ้าตั้งมีอะไรก็ว่าไปตามเนาะตามไอ้ที่ตั้งสายเนาะครับผมหรือว่าจะตั้งแบบ by heart ก็ได้ เนี่ยมานี้นะฮะคือไล่มาจากบาร์ห้านะฮะ บาร์อันนี้สายสายนับสายนี่เป็นให้ตั้งให้ถูกเป็นมีเนาะแล้วก็เอาสายบาร์ห้าสายสองให้เสียงเท่ากันแล้วบาร์สี่นะฮะนี่สายทีนะฮะ อันนี้เป็นสายอ่า ซอนฮะ นี่สายลาเลดีนี่สาย ลาแล้วก็สายมีครับเนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับก็เป็นบทเพลงครับก็เล่นโซโล่แบบในสเกลนี่เป็น ในคีย์ E นะฮะน่าจะเป็น E นะ E เนี่ย E นะครับผมสเกลเกล E มี E มี C minor นะฮะ D A มี B E ในกลุ่มของเขาเลยครับก็เล่นเป็นเพลง มันจะเป็นแบบนี้คือในสเกลของเขานะต้องไล่ดูมันจะเล่นไม่ยากแกะไม่ยากนะเพื่อนลองไปเล่นดูนะครับเพลงเพราะมากนะครับมันก็เป็น มา มาเล่นกีตาร์กัน กัน เพลงกีตาร์ของ เรา เสียงกีตาร์ไม่ใช่ยากเลย <laughs> มาจะเพี้ยนนะในเพลงพอไม่เพี้ยนเพียงแค่เรารักในเสียงมัน ก็ ก็เล่นได้แน่นอน กีตาร์มีอยู่หกสายจำไว้ให้ดีสายหนึ่งเสียงมีสูงสดใส สายสองเสียงที่หอมหวานสายสามเสียงซอนสายสี่เสียงดีสะกดใจสายห้าเสียงลาอบอุ่นสายหก เสียงมีต่ำไพเราะนั โอ้โหลากยาว มาเล่นกีตาร์กันใครยังดนตรีในใจ ให้โหจับสายตั้งสายให้ตรง แล้วบรรเลงไป ไม่ต้องกลัวผิดคีย์แต่มีใจรักจริงเพลงแรกเราไม่ยากเลยโอ้โหพยายามฝึก <laughs> พยายามร้องจบ เราฝึกทุกวันจากขอกแรกยังมั่นใจมีมีมีห้ามด้วย โฮ โฮ กีตาร์จะเป็นเพื่อนเรา ทุกครั้งที่เราเล่นจากใจ โอ้โหจบเพลงแรกนะ <laughs> รีวิวกีตาร์สดๆครับโอเคถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็สนใจทักมาสั่งซื้อได้เลยเราจัดส่งจริงเราจะแพ็คอย่างดีนะไม่มีแตกหักเสียหายรับประกันได้คุณภาพดีไปเล่นไม่อายใครนะเป็นกีตาร์ที่สวยงามไม่เหมือนใครนะรับประกันได้ไปหาได้เลยของเราแบรนด์ TEE เป็นแบรนด์ของคนไทยทำเราผมคนเหนือนะฝากด้วยนะครับไงก็ช่วยกันอุดหนุนครับเราจะได้ผลิตกีตาร์ดีราคาถูกให้เพื่อนๆไปเล่นนะครับแล้วก็เพลงบทเพลงทุกวันเลยนะครับถ้าเป็นไปได้โอเคนะครับวันนี้แบบพบกับกีตาร์แบรนด์ TEE จากร้านพะเยามิวสิคนะครับ
มาเล่นกีตาร์กัน เพลงกีตาร์ของเรา